คุณผู้ชมเราซื้อสายเอ็นมาเราจะแบ่งครึ่งกันครับ ตอนนี้ก็ ใช้วิธีดึงแบบนี้ครับ อ้าว พอพอ พอแล้ว อ้าวพอแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยว ให้ <laughs> ทีม <laughs> ให้ทีมงานเดินกลับมาแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก็มา โอ้โหดูครับดู ประมาณห้าร้อยเมตรได้ครับ หนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลเราสั่งซื้อ Lazada มาครับ เออเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เริ่มเดินมาแล้วครับ <laughs> วิ่ง <laughs> เดี๋ยวเราก็คงม้วนกลับครับเออเราใช้เป็นแบบนี้ครับ สองคน แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ไปตัดปลายนู่นครับคุณผู้ชม เพราะว่าพวกครั้งเราแบ่งครึ่งนี้เรา เวลาตัดปั๊บมันตัดยากครับมันมันรู้สึกว่ามัน เขาเรียกเป็นอะไรนะ มันมีอันนั้น <laughs> เพื่อนเพื่อนบ้านมายาว เอาขี่แล้วขี่เดี๋ยวปีจะไปตัดปลายบน เอาขี่ไปเดินบนเออ เออ เออเดี๋ยวไปตัดปลายบน เดี๋ยวเราหาอะไรดึงมาหมดเลยก็ได้เดี๋ยวมันก็มันก็ตามเรามาครับคุณผู้ชม แต่ถ้าถามว่าอ่า ถ้าอย่างนี้มาตรฐานมันก็ ก็เหลี่ยมๆกันบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าผมอยากรู้ว่า จริงๆเข้ายาวเท่าไหร่นะ ประมาณผมดูแล้ว ห้าร้อยเมตรหรือสองร้อยเมตรนี่แหละครับดูมัน ดูยากเหมือนกันครับ กะกะครับ เพื่อนทีมงานเดินไปนู่นแล้วครับเดี๋ยวหาหาอะไรมาตัดก่อนนะ เดี๋ยวหาอะไรมาตัดเอ้ย หาอะไรมาตัดดีเอ้ย คุณผู้ชมดูมันเรื่องยาก <laughs> เดี๋ยวผมไปดูนู่นก่อนครับปลายนู่นก่อนครับมันติดอะไรก็ไม่รู้นู่นครับ เดี๋ยวก่อนครับ เออมันติดตรงนั้นเออเดี๋ยวขี้ละขี้ละได้ละเออได้ละได้ละได้ละ เออขี้ได้ละได้ละ เออขี้ได้ละเอาละผมจะจับตรงนี้แหละครับคุณผู้ชม โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว อ่าได้แล้ว โอ้ตอนตอนตอนม้วนกลับมาเป็นเรื่องเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวม้วนกลับมาไม่รู้จะทำยังไงหาวิชาหาวิชา คุณผู้ชมนี่ครับสายแบบนี้ครับ สายเอ็นตัดหญ้าเรามาม้วนกันแบบนี้ครับค่อยๆม้วน ถ้า ถ้าไม่ ถ้าม้วนไม่ดีเวลาเราใช้มันจะมันจะยากครับ เลย เอาไม้เป็นแม่แบบครับ แบบนี้ก็ไกลเหมือนกันครับ ประมาณสัก ผมว่าเกือบสองร้อยเมตรนะครับ แสดงว่าหนึ่งกิโลนี่มีอยู่ประมาณสักสี่ร้อยเมตรได้ครับโดยประมาณนะผมว่านะ ดูสายตา แล้วก็ ใช้ไม้ม้วนอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันครับ ง่ายดีครับ เวลาเราใช้มันก็จะ เวลาเราใช้มันมันจะไม่ติดครับ เดี๋ยวถ้ามันเกินยาวไปเราก็ใช้เอาเลื่อยตัดเอาครับ แบบนี้คุณผู้ชม พอครั้งก่อนผมเคยแบ่งแบ่งครึ่งแล้ว ใช้กรรไกรตัดแล้วทีนี้มัน มันมีหลายเงื่อนครับมัน มันตัดแล้วมันพันกันครับเวลาเราใช้ยากครับ ก็เลยต้องหาวิธีใหม่ ขี้แบบนี้เอานะครับ ทำสองคนนะ <laughs> แต่ถ้าทำคนเดียวก็ผูกผูกนั้นไว้ครับ ผูกติดเสาไว้ครับผูก ผูกไว้ข้างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่กับผมว่าทำคนเดียวนี่จะยากหน่อยนะครับ ถ้าไม่เก่งจริงๆนะคุณผู้ชมนี่ครับผูกอย่างนี้ไว้เลย แล้วก็ม้วนค่อยๆม้วนมา อย่างผมนี่ม้วนมาแล้วตอนนี้ก็ นี่ครับ ได้มาที่ผมม้วนพยายามหน่อยครับม้วนมาดี เดี๋ยวก็หาเอาเชือกฟางผูกไว้หลายๆที่ครับเพราะว่า ผูกที่เดียวเวลาเราใช้มาก็ ไม่รู้จะมันจะมีเงื่อนไหนไหม <laughs> ข้างไหนก็ มันจะพันกันครับ จะใช้ยากหน่อย <laughs> ผมได้มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะลอง ชั่งดูว่า ได้ครึ่งกิโลหรือเปล่าครับเดี๋ยวเอากิโลมาก่อนครับ ผู้ชมเราขึ้นตาชั่งแล้วครับ อันนี้ก็ ครึ่งกิโลตรงนี้ครับผู้ชมนี่ครึ่งกิโลตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ อันนี้คือกิโลนะครับเราจะขึ้นตาชั่งดูว่า จะจริงเราแบ่งกันแล้วจะจริงหรือเปล่านะครึ่งกิโล โอ้อีกนิดเดียวครับ ก็ถือว่าผ่านครับ อ่าอีกประมาณสัก กี่ขีดนะ อ่าอีกประมาณ อ่าสามขีดอ่า ขีดไม่ใช่ขีดนั่นนะครับ คล้ายๆเหลือก็เหลืออีกสิบห้ากรัมครับอ่าอ่าพูดง่ายๆ อันนี้มันห้าร้อยกรัมคือครึ่งกิโลเนาะ เหลืออีกอีกสิบห้ากรัมอ่าจะครึ่งกิโลก็ถือผ่านแล้วครับ ใช้ได้ใช้ได้ สำเร็จครับสำเร็จ อ่าคลิปนี้ก็คงจะ อำลาไปก่อนครับทีมงานอำลาคุณผู้ชมไปก่อน <laughs> ทีมงานเครียดเลย <laughs> ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ